คนรักเป็นแฟนต้องเป็นเช่นไรไม่รู้ไม่เคยจะศึกษา ก็มีแค่เธอที่รักหมดใจอาจเป็นคู่เราที่ไม่เหมือนใคร ดูหนังจับมือควงแขนเกี่ยวกันใครๆก็อาจเป็นแบบนั้น ทำไมไม่เหมือนแฟนฉัน เป็นเพราะรักกันชอบตบตีกันเลยมัน ไม่เคยมีใครที่ยอมก็เป็นแบบนี้ทุกที่ไปเพราะคู่เราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด จะลดจะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็บอกว่าเรามัน KuRakChakSork ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกันคือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมันที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ
อรุณสวัสดิ์จ้ะที่รัก งามงาม
เมื่อคืนกลับกี่โมงคะ
ร้านปิดอ่ะร้านปิดนะ 1:30 มั้ง
ตี 3:30
ตี 3:30เหรอ โอ้ เราดึกขนาดนั้นเลยเหรอก็น่าจะประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
ใครคือเชอรี่
รู้ป่ะ
ก็เมื่อคืนนุละเมอแต่ชื่อน้องเชอรี่น้องเชอรี่มาหาพี่นุครับใคร
เด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวนี้แกจีบเด็กเสิร์ฟเหรอ
เด็กเสิร์ฟ โอ้ ลืมเลยคือแหม นุอ่ะออกมาเร็วออกมาจากร้านก่อนเลยแบบว่ารีบกลับมาเจอเนตรไง <laughs> ก็แล้วลืมให้ทิปเขา เขาบริการดีมากเขาเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่เอาอะไรไหมคะเอานู่นเอานี่
เขาคงจะสวยมากเลยใช่ไหม
ไม่สวยเลยน่าเกลียด น่าเหยียบน่าเงือก หน้าแย่เลยหน้าอุ้ยดูไม่ได้อ้วน พุงชันชันขาอย่างนี้
จริงเหรอ
เนตรสวยกว่าเยอะเนตรน่ารัก
จริงเหรอ
จริงๆนี่เข่าน่ารัก
แล้วใครคือน้องปลาดุกดิก
ปลามีปลาดุกดิกด้วยเหรอ
ก็เมื่อคืนนุก็ละเมออีกว่าน้องปลา น้องปลากระดุกกระดิกมาหาพี่นุให้พี่นุกกิ๊กใคร
ว่าน
ว่านไหน
จำว่านได้ว่านเพื่อน นุไงที่มีเขาไงว่านมีเขา ว่านชอบน้องปลามาก ว่านชอบมากแล้วแต่ว่านุนี่ไม่ชอบ นุบอกน้องปลาเขา ดูขนเยอะดูขนเยอะๆดูเหงื่อเหงื่อดูเงือกๆขนหน้าแข้งเยอะๆเลยฟูๆว่า
นี่ไปเห็นขนหน้าแข้งเขามาแล้วเหรอ
นี่ไงเปิดดู
นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ นุเห็น หน้าน้องปลามีหนวดเขามีหนวดแบบหนวดเฟิ้มๆเลยดูแล้วแบบโอ้ยเฟิ้มๆคิ้วติดด้วย โอ้ยขนเยอะดูขนเยอะแน่นอนขนเยอะขนฟูคิดว่าขนหน้าแข้งต้องเยอะมากแล้วตัวเหงื่อออกตลอดตัวเมือกตัวเหม็นตัวกลิ่นไม่ดีเลย
อ๋อนี่แสดงว่าไปดมกลิ่นเขามาแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
ไม่ใช่ ไม่ได้ดมกลิ่นเขา ร้านแคบมากร้านแคบจริงๆร้านคูหาเดียวเดินผ่านกันฟึบกลิ่นโชยเข้าจมูก โอ้ยไม่ไหว
สัญญาว่าไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกเลยครับ
สาบาน
โอ้ย เนตรอย่างนี้เลยเหรอเนตรไม่เชื่อใจนุเหรอ
แล้วไอ้รูปผู้หญิงที่ถ่ายคู่ในมือถือเนี่ย ใคร ฮะเอาหน้าเนี่ยแนบชิดกันขนาดนี้ ใครเหรอ
นักร้องเวียดนาม
นี่แกไปเวียดนามมาเมื่อไหร่
เขามาทัวร์เมืองไทย เหงียนนง เหงียนเป็น
นุ
โนบัตเงียนโนบัต
1 2
ผิดไปแล้ว ขอโทษ จะไม่ทำอีกแล้วไอ้ว่านมันชวนว่านมันชวนตลอดเลยว่านมัน
โทษเพื่อนเหรอโทษเพื่อนใช่ไหม
ชวนจริงๆว่ามัน
น้องเชอรี่น้องเชอรี่ นี่ น้องปลาดุกดิกน้องปลาดุกดิกนี่มานี่ลุกขึ้นมานี่ สาวเวียดนาม
สามลูเดอ
เอาอีกไหม เอาอีกไหม โอ้พี่นุเจ็บเหรอคะ
เจ็บขา
คราวหลังก็อย่าทำอีก อย่าอีกนะคะ
ว่านชวนนะ
ใจไหม ทอง ทอง ทอง
โอ้โห
ทอง
โทษโอ้โหอยู่แค่นี้มันโกนอะไรเนี่ย
ไปกันได้ยังอ่ะชอนหิวแล้วเนี่ย
นี่โอ้โหแป๊บนึงโชดนี่กำลังได้โปรแกรมนี่ใหม่ๆมาเลยทำเพลงนี่ดูดูดูมายืนตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู
โปรแกรมอะไร
กดเข้าไปตรงนี้นะติ๊ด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 พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บลากมานี่อีกปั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 กตรงนี้สุดท้าย ปุ๊บได้เลย
มันง่ายขนาดนั้นเลย
มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกก็ผมก็มั่วๆเอาอ่ะก็เนี่ยเดี๋ยวใกล้ได้ละอีกแป๊บนึงขอเรียงไฟล์แป๊บนึง
เร็วๆอ่ะชอนหิวอ่ะ
จะปล่อยเราเข้าใจได้ไหม ได้ไหม โอ้ยอยากให้เธอ
เฮ้ย
ใจ ใจฉันหน่อย
ใจฉันหน่อย
โอ้โห โทษ โอ้โหดีถูกไหมเนี่ย
อารมณ์ดีจังเลยอ่ะไหนบอกว่าจัดไฟล์ไงแล้วมานั่งฟังเพลงอะไรเนี่ย
เอ้ยโอ้โหโทษทีดิโทษมันเป็นเพลงเพื่อนเก่าฟังแล้วคิดถึงเพื่อนสมัยเก่าก็เลยมาฟัง
โอ้จะคิดอีกนานไหมหิวแล้ว
ไม่คิดแล้วไม่คิดแล้วนี่ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึงอีกนิดเดียวจริงๆนิดเดียวเรียงไฟล์อีก2ไฟล์เสร็จแล้ว
เร็ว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 
โอ้โหเท่มาก moonwalk
Moonwalk Moonwalk
โอ้โหย้อนหมวกโอ้โห
ทองคะทอง
ยัง
ไอ้ทอง
โอ้โห โทษ
โอ๊ย
เจ็บมาเนี่ยทำอะไรน่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย จัดไฟล์อีกแล้ว นี่อะไร YouTube ดู MV อารมณ์ดีว่างเหรอ
โอ้โห
เหรอ
ไม่เข้าใจอายเหรอ
ไหนดอกบอกว่าจะรีบไง
ก็อายศิลปินไงศิลปินมันต้องมีอารมณ์ติสไงทำอย่างอื่นไปด้วย
ติดอารมณ์ดี
อารมณ์ดีไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยจริงๆอ่ะ
อ๋อ เนี่ยชอบก็เริ่มจะติดแล้วเนี่ยอารมณ์ดีแล้วเนี่ย
โอ้ย
อารมณ์ดีแล้วอยากติด
ไม่ติสแล้วก็ได้
อืม
เดี๋ยวปิดให้เลยจ้ะใกล้แล้วอีก2 นาที
รอหน้าบ้านนะ
2 นาที โอ้โห
นับหนึ่ง
โอ้โหโทษเสร็จแล้วจ้า
สอง
เสร็จแล้วจ้า
สาม
ติดแล้วจ้า
สี่
5 6 7 8 9 10ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ห้า หก
KuRakChakSork